เอาให้ดูตัวนี้ครับ ที่มีลูกค้าก็ไม่เอา <laughs> ที่ลูกค้าเอาเราก็ไม่มี เอาจัดไป งานขึ้นสดอีกแล้ว ดูนะ อันนี้เป็นกันชนท้ายแบบใส่เต็มตูดของช่างบี้นะครับ เป็นแบบเว้าหลบทะเบียนนะ ลูกค้าส่งรูปรถมาให้ดูปี 2024 ป้ายแดงเลยตัวต่ำธรรมดานะ บอกช่างบี้อยากได้แบบนี้ ใส่แทนเป็นกันชนท้ายเดิมนะรถลูกค้านะมีกันชนอยู่ แต่ต้องถอดออกเพราะว่าเป็นรถตัวเตี้ย เอาตัวนี้ไปใส่แทนเลย บอกว่าอยากบี้ช่างบี้อยากได้แบบนี้ หัวบอลแบบนี้มาติดกับตัวนี้ ดูสิเราก็ตัดให้นะ เราก็ทำให้เลย ปกติตัวเนี้ยมันจะมีตัวนี้เชื่อมติดอยู่อย่างนี้ เราจะเอาเฉพาะแต่หัวบอลนี้มาใส่ก็ไม่ได้ เพราะว่าระยะมันไม่ได้ เราก็เลยต้องตัดอันเดิมมาออก ถ้าเราจะสร้างอันใหม่ให้ก็คงหลายวัน เราตัดสินใจมาตัดห่วงตัวนี้ออก2อันบนล่างนะ แล้วก็เจาะรูยึดน็อตให้ลูกค้า เดี๋ยว แต้มน็อตก่อนทำสีนี่เราจะต้องแต้มน็อตไว้ก่อนด้านหลังนี่แบบนี้นะ แบบนี้เลย ลูกค้าบอกจะไปลากประมาณ4ตันช่างบี้ เราบอกเลย4 ถึง 5 ตันเนี่ยลากได้นะ ลากนะไม่ใช่กระชาก ถ้ากระชากแบบเชือกเนี่ย <laughs> ไม่เหลือ <laughs> เราบอกเลยแต่ถ้าลากแบบเทรลเลอร์เนี่ย ได้ ลากแล้วก็เบรกปกติใช้ปกติทั่วไปนะได้ แต่ถ้าท่านไปใช้งานโหดแบบว่าลากใช้เชือกฟางข้าวเส้นใหญ่ๆลากกระชากตอไม้หรือกระชากกันขึ้นเนินเนี่ย เราบอกเลยก็แค่เหล็กรางน้ำหน้าสี่ <laughs> งอเหมือนกันนะเราบอกเลยนะถ้าท่านใช้ปกติเนี่ยไม่มีปัญหาใช้ลากได้ ตัวเนี้ยอีซูซุ2024นะยังไม่ได้ใส่ขาหมด ขาเนี่ยมันหมด เดี๋ยวเราสั่งร้านเลเซอร์ตัดให้แล้ว เดี๋ยวน่าจะได้วันนี้ตอนเย็น น่าจะได้ผลิตพรุ่งนี้นะ ตัวนี้นะ นี่นะเป็นแบบนี้ นี่เราให้ดูกันเลย เป็นแบบเว้าหลบทะเบียน ใส่หัวบอล เอาเป็นแบบอย่างที่ดีนะ แล้วก็ <laughs> ใครจะเอาอย่างเนี่ยได้เลย เราบอกเลยนะว่าเอาอย่างได้เลยเนี่ยสั่งได้เลยช่างบี้ผมเอาแบบตัวนี้เลย แบบนี้นะ เอาตัวเนี้ยเสนอราคาก่อนนะ เดี๋ยวเราบอกราคาเลยตัวเนี้ยตกลงกันอยู่ที่ 6,000 นะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าทำเสร็จแล้วมันจะสดสวยสดงดงามขนาดไหน 6,000 บาท ใส่สเก็นตรงนี้ด้วยคู่หนึ่งช่างบี้ห่อด้วยแผ่นลายอลูมิเนียม เงางามงามเลย เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้รีวิวนะไม่แน่ ขาจะมาวันไหนยังไม่รู้ เดี๋ยวรีวิวให้ดูว่ามันทำไมถึงแพงนัก 6,000 น่ะปกติเนี่ย 4,500 หน้าร้านลูกค้ามาเพิ่มตัวนี้ มาเพิ่มตัวนั้น เอาแบบตัวสวย ปกติตัวท็อปมัน 5,500 ลูกค้ามาเพิ่มตัวนี้บวกอีก500เนี่ย ตัวนี้นะ บวกอีก500 ปกติราคานะมันแพงกว่านี่แต่ว่าเราไม่ได้เอาอันนี้ไป ก็คือเอาเนี้ยออกมันไม่มีตัวนี้เราก็เลยบวกแค่500นะปกตินะบวก500จากเดิมนะจากปกติของมันนะ5,500ลูกค้าเพิ่มหัวบอลบวก500 บาท เอาตามนี้กดติดตามคอยดูได้เลยครับ